สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนสิมา หมักเนื้อเนาะค่ะเนาะหมักเนื้อเอาไว้ท่า นาบใส่กระทะเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนหั่นเนื้อแล้วเรียบร้อยล้างแล้วเรียบร้อยฮะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะตอนมันโอ้ยโทษ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เนื้อ เนื้อทอด เวลานั้นใส่กระทะ น้ำมันพอทาๆนี่ก็เอานาบลงกระทะเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นเนื้อย่างกระทะ ป้าเดือนก็มีเกลือ โอ้ยโทษเด้อค่ะเด้อ มาลงโปงเปง ป้าเดือนก็มีเกลือใส่ อันนี้ก็มี น้ำมันหอยแล้วก็มีซีอิ๊วขาวเนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาล น้ำตาลป้าเดือนใส่ช้อนช้อนพูนๆเนาะค่ะเนาะ เริ่มที่แรกป้าเดือนก็สิใส่เกลือก่อน ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะ เกลือป้าเดือน ใส่ประมาณช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขยำให้มันเข้ากัน อันที่บ่ใส่อั่นกระเทียมบ่ใส่อั่นอันนั้นเพราะว่าหยังติ เพราะว่าเรานาบใส่กระทะมันสิบ่ได้เปรี้ยว คันเอาไว้หลายมื้อ อันนี้เราหมักไว้คืนหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาก็เอามา อันนั้นเนาะค่ะเนาะ คันนาบใส่กระทะยามอันนั้นเอามา เราก็บ่ต้องใส่กระเทียม อันนี้ป้าเดือนเมื่อยแม่ป้าเดือนหอบ โทษเด้อค่ะเด้อเสียงเบาลางเทื่อป้าเดือนก็เสียงฟ้าว อันนี้ก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป น้ำตาลป้าเดือนป่นนั่นน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ประมาณ ครึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บใส่ช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอามือขยำเลยค่ะเนาะ ขยำให้เห็น ให้เห็นแจ้งๆเนาะค่ะเนาะ หมักหมูหมักหยังก็อั่น ใส่เกลือจั่งค่อยนัว นัวคักๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮ็ดเวียกหลาย ก็เลยเมื่อย มันก็สิแซ่บกลมกล่อมเนาะค่ะเนาะ หมักเข้ากัน อันนี้ใส่กล่องไม่ใส่ตู้เย็น คันเรา อั่น บ่ทันทอดง่ายก็สองมื้อสามมื้อค่อยมาทอดก็บ่เป็นหยัง อย่าไปใส่ อั่น กระเทียม ใส่กระเทียมแล้วมันสิเฮ็ดให้ อั่น เนื้อเปรี้ยว สูตรป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิเฮ็ดตามป้าเดือนก็เฮ็ด ผู้ใดบ่เฮ็ดก็ อั่น แซ่บป้าเดือนเฮ็ดแล้วแซ่บดี เอาสูตรป้าเดือนไปเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ได้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเบิดซุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสเด้อค่ะเด้อ ดูแลตัวเอง ป้าเดือนก็แล้วแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนเหี่ยย่อย